สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Toyota Altis ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ฤกษ์ดีนะครับ วันอาทิตย์ ผมจะมานับสต็อกนะครับ ตัว Toyota Corolla Altis และ Toyota Camry นะครับ ให้พี่ๆได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวจะมีตัวอักษรวิ่งเลยนะครับว่าปี สิบเจ็ด หนึ่งจุดหก รุ่น G ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับ ราคาสูงสุดเท่าไหร่ เลขไมล์เท่าไหร่ ปี สิบแปด นะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G มีกี่คัน เลขไมล์เท่าไหร่ และราคาเท่าไหร่บ้าง จะขึ้นเฉพาะคันที่ยังไม่ติดจองนะครับ แล้วก็ราคาต่ำๆ เช่นปี สิบหก เนี่ยครับ ปี สิบหก หนึ่งจุดหก รุ่น G โฉมก่อนจะเปลี่ยนเป็น Minor Change ปีสุดท้ายเนี่ย ก็จะมีขึ้นนะครับ ให้เหมือนกัน ราคาเริ่มต้นนะ โฉมนั้นรู้สึกจะ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน จะขึ้นเฉพาะคันที่ยังไม่ติดจองนะครับ ให้พี่ได้ตัดสินใจง่ายๆในคลิปเดียวนะ แล้วที่สำคัญมีรถเข้าใหม่มา Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก อี ปี สิบแปด นะครับ เป็นตัว ซี เอ็น จี เดิมแท้โรงงานเนี่ย เข้ามาอีก สาม คันสีบรอนซ์เงิน ผมก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นตัวอักษรนะครับ แล้วก็บอกราคาบอกเลขไมล์ให้ทั้ง สาม คันเลยนะ แล้วคันนู้นนะครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็น นี่สีดำนะ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด เลขไมล์แค่ แปดหมื่น เป็นตัว Toyota Corolla Altis ที่ไมล์ค่อนข้างน้อยแล้วนะครับ ไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าๆนะ เดี๋ยวจะไล่เรียงกันนะครับ อ่ะ เริ่มต้นที่ตรงนี้กันก่อน คันนี้นะครับ เป็นตัว Toyota Corolla เออขอโทษครับ ตัว Toyota Camry นะครับ ปี สิบเจ็ด เลขไมล์แค่ หนึ่งแสน นะ คันนี้ประมาณ เจ็ดแสน ต้นๆ นะครับ แต่ว่าคันนี้ผมมองว่าราคาจะสูงไป ถ้าเป็นผมนะ ผมจะแนะนำคันนี้ นี่ คันนี้เลย ตัว Camry นะครับ Camry คันนี้จะเป็นโฉมเบาะส้มนะครับ อ่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่ ศึกษาเรื่องรถมาบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ย น่าจะรู้เบาะส้มเนี่ยจะมีแค่ประมาณปีเดียวนะครับ ก็คือประมาณประมาณปลายปี สิบเจ็ด จนถึงต้นปี สิบแปด นะครับ เกือบเกือบปีประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะที่เขาขาย จะเป็นตัว last minor change ก่อนจะเปลี่ยนเป็นโฉมปัจจุบันนะครับ นี่จะได้เป็นตัวเบาะส้ม เพราะตอนแรกเขาจะเป็นเบาะครีมนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นเบาะส้มนะครับ แล้วก็เป็นเคฟล่าลายม้า ลายไม้เข้มๆแบบนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่จากโฉมเดิมนะครับ เป็นเขาเรียกว่า last minor change นะครับ จะได้เป็นตัวเบาะส้มแล้ว คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยน่าใช้นะครับ สวยน่าใช้ราคาเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ราคาประเมินไฟแนนซ์เนี่ยเขาประเมินให้ประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น นะ แต่เราขายเพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน ทะเบียนสวยๆ เก้าเก้าเก้าสี่ นะ โอ้โห เก้าหน้า สามตัวเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์หน้านะครับ คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ จี นะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะ ปรับสภาพเสร็จแล้วสวยพร้อมใช้แล้ว ออปชั่นแน่นๆ ครบๆ นะครับ สองจุดศูนย์ รุ่น G เบาะส้ม ข้างหลังนะ มีม่านไฟฟ้า มีแอร์หลังอะไรให้ครบเลยนะ พี่ท่านไหนกำลังมองหารถหรูระดับผู้บริหารนะครับ แนะนำ Camry นะครับ มีเซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลังครบๆเลยนะครับ ข้างหลังกว้างขวาง อ่ะ วันนี้นะครับ ถ่าย Camry ให้ดูคันเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไป เรื่องของเรานะตัว Toyota Corolla Altis นะครับอ่ะ นี่ครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเรามี Altis ตอนนี้นั้นในในสต็อกอะที่ยังไม่ได้ปล่อยนะครับอาจจะติดจองบ้างแต่ยังไม่ได้ปล่อยเนี่ยประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง คันประมาณนั้นนะครับแต่ผมนะครับจะพามาชมตัวที่เด็ดๆนะส่วนคันไหนที่ยังไม่อยู่ตรงนี้นะครับอาจจะอยู่ที่โกดังสามหรือโรงสี่เนี่ย หรือเอ่อสาขาสองเนี่ยผมจะขึ้นเป็นตัวอักษรวิ่งให้ว่าสเปคนี้มีราคาไหนบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวพี่ๆเนี่ย add ไลน์ผมเข้ามาที่ ไอ ดี ไลน์ พี อี เค หนึ่งห้าสอง หรือโทร ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ เบอร์โทรก็ add ไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งรูปนะครับส่งรายละเอียดเพิ่มเติมช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ปีและ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆหกปีกับเจ็ดปีนะได้ สองจุดเก้าเก้า แต่เขาจะมีเงื่อนไขนะครับรถต้องวิ่งไม่เกินปีละ สามหมื่น กิโลอ่ะ นี่ครับ Camry สีเทาปีสิบหกก็มีคันนี้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน จะเป็นตัวโฉมก่อน Last Minor Change นะครับก็คือจะเป็นตัว Minor Change แล้วแหละแต่ว่ายังเป็นเบาะครีมอยู่ อ่ะมาดูดีกว่านี่ครับ Altis อันนี้เป็นปีสิบหกนะฮะเข้ามาใหม่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดหก รุ่น G ปีสิบหกทะเบียนเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เป็นกรุงเทพนะครับ อ่ะมาดูเรื่องของเรานะครับสองคันนี้ดีกว่าผมว่าคันนี้ครับเป็น Corolla Altis ที่สวยน่าใช้มากๆนะครับคันนี้ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน พี่ๆได้ปีสิบแปดด้วยนะครับเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมแบบสปอร์ตนะครับมีไฟ multi reflector นะครับทะเบียนสี่ห้าสามเก้าจำง่ายๆแบบนี้ หนึ่งจุดหก รุ่น G สีบรอนซ์เงินรถหน่วยงานปลดระวางคันนี้เลขไมล์แค่แสนสองนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ราคาไฟแนนซ์ประเมินเอาไว้ที่ ห้าแสนสามหมื่น เลยนะครับเนื่องจากเป็นรถปีสิบแปดนะเดี๋ยวเราไปเราไปเปิดให้ชมกันดีกว่า เดี๋ยวจะมีเปรียบเทียบกับคันข้างๆด้วยนะครับคันข้างๆเนี่ยจะเป็นโฉมก่อน minor change คันนี้ไมล์นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโลนี่ภายในนะเป็นสีดำตัดครีมนะครับสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับนึกถึง Toyota Altis นึกถึงช่องคุณเป็ก Altis มือสองเท่านั้นนะโฉม minor change ในข้อดีคือเขาจะมีแอร์แบ็กให้เจ็ดใบนะครับ สะอาดสะอ้านเลยนะครับมีแอร์แบ็กหน้าแอร์แบ็กหลังนะข้างหน้าห้าลูกข้างหลังสองลูกนะเป็นด้านข้าง นี่ครับมีที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับเบาะกว้างขวางสะอาดสะอ้านสีครีมนะครับดูหรูหราดูกว้างขวางมากๆเลย นี่และที่สำคัญโฉม minor change นะครับด้านท้ายเนี่ยไฟเขาสวยนะไฟเขาสวยไฟเขาจะเป็นแบบ light guiding แอล อี ดี เต็มระบบนะครับ แล้วก็โครเมียมลากยาวเป็นเส้นเล็กๆตรงนี้แล้วที่สำคัญมีตรงนี้ด้วยนะครับนี่เป็นที่เปิดท้ายนะถ้าเป็นปกติเนี่ยเราจะเปิดท้ายเนี่ยเราเปิดได้จากสองที่นะก็คือที่ข้างหน้านะที่ดึงคันโยกขึ้นก็จะเด้งใช่ไหมครับแล้วก็มีกดตรงนี้ นะครับกดนี่เปิดแบบนี้ก็ได้นะแต่นะครับถ้าเป็นโฉม minor change เนี่ยก็จะมีปุ่มตรงนี้ให้ด้วยกดเปิดเหมือนพวกรถแฮชแบ็กนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโฉมนี้เนี่ยโฉมนี้เนี่ยจะยังไม่มีนะครับตั้งแต่ปี ปีสิบสี่ถึงสิบหกอาจจะไม่มีแต่ถ้าเป็นปีสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าต้นปีเนี่ยมีนะครับนี่ครับท้ายเดิมนะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับไว้ใจได้ท้ายเดิมนะครับไม่เคยแกะไม่เคยขายไทยไฟนะครับยี่ห้อนะครับเดิมๆโรงงานเลยไทยโคอิโตะนะครับไทยโคอิโตะทั้งสองฝั่ง พี่ท่านไหนสนใจ Altis นะครับนึกถึง Channel นี้เท่านั้นนะเดี๋ยวผมหาดอกเบี้ยถูกๆให้นะแล้วก็นะครับในคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะขึ้นแทรกนะครับตัวในส่วนของเอ่อ ตัวสต็อกนะไล่เรียงเลยว่าปีสิบเจ็ด หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับ ปีสิบแปด หนึ่งจุดหก รุ่น G มีคันไหนน่าสนใจบ้าง นะครับจะให้พี่ๆเลือกชมกันอ่ะมาดูคันนี้ดีกว่าคันนี้ราคาย่อมเยามากๆปีสิบหกที่ราคาถูกที่สุดตอนนี้จะเป็นคันนี้นะครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก รุ่น G เป็นโฉมก่อน Minor Change นะครับดูชัดๆนะครับกระจังหน้าเนี่ยอันนี้มันจะ มันจะแบบเป็นสามเส้นนะถ้าเป็นโฉม Minor Change จะเป็นแบบสปอร์ตเส้นเล็กๆกว่าแล้วมีไฟ Daylight นะครับกันชนหน้านะครับสวยกว่าแล้วก็ล้อแม็กอ่ะจะก็จะสวยกว่านะครับจะเป็น two-tone อันนี้ก็จะเป็นแม็กแบบอัลลอยธรรมดาแต่คันนี้ราคาเป็นแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน พี่พี่ท่านไหนนะสนใจนะครับตัวโฉมก่อน Minor Change นะครับก็แนะนำคันนี้นะราคาย่อมเยาไม่ประมาณแสนแปด จัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ สี่แสนหกหมื่น นะแต่เราขายแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับขายถูกกว่าราคาประเมินไป เก้าหมื่น นี่ ไม้แสนแปดเก้าพันนะครับเนี่ยข้างในก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะวิทยุอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แอร์เนี่ยถ้าเป็นโฉม Minor Change จะเป็นแอร์กลมอันนี้จะเป็นแอร์เหลี่ยมนะแล้วคันนี้ยังไม่ใช่ push start นะครับ ยังเป็นกุญแจแบบไขแบบมีดพับแบบนี้นะครับแล้วก็ไขบิด นะครับแต่เบาะสีเดียวกันนะภายในใกล้เคียงกันแต่ข้ออีกอย่างหนึ่งที่เขาไม่มีนะครับสำหรับโฉม Minor Change เอ้ยสำหรับโฉมก่อน Minor Change ครับก็คือไม่มีที่ชาร์จโทรศัพท์ทางด้านหลังนะแล้วก็ระบบรักษาความความปลอดภัยเนี่ยจะ จะน้อยกว่าต้องบอกงี้ครับเพราะว่าคันเนี่ยไม่มีระบบที่เป็นเสริมแรงนะครับเวลาขึ้นเขานะครับแต่ว่าถ้าเป็นโฉม Minor Change เนี่ยครับอย่าง สี่ห้าสามเก้า เนี่ยมีแต่ เจ็ดสี่ศูนย์หนึ่ง แบบนี้โฉมก่อน Minor Change ไม่มีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Airbag เขามีให้แค่คู่หน้านะครับแต่ว่าตัวโฉม Minor Change เนี่ย Toyota เนี่ยครับหลังประมาณปี สิบหก สิบเจ็ด เนี่ยเขาจะ เน้นเรื่องความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับแล้วก็คนขับเป็นหลัก มี Airbag ห้าใบก็คือข้างหน้าเนี่ยห้าลูกก็คือคู่หน้าแล้วก็ตรงเสานะครับเสา A เนี่ยมีให้สองลูกแล้วก็มีที่ขาคนขับด้วยนะครับมาตรฐานเดียวกับรถยุโรปราคา สองถึงสาม ล้านเลยแต่โฉมนี้มีให้นะครับราคาป้ายแดงนะครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G อยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน แต่เราขายเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ราคาลดลงมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้ครับราคาจับต้องได้และคุ้มค่าสุดๆนะครับโซนนี้นะครับมีคันอื่นอีกนะทั้งโฉมก่อน Minor Change นะครับแล้วก็โฉม Minor Change แบบคันนั้นนะราคาจะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นปีสิบเจ็ดเนี่ยราคาจะเริ่มต้นที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะไมล์ประมาณ แสนสอง แสนสาม นะครับแล้วก็ถ้าเป็นปีสิบแปด หนึ่งจุดหก รุ่น G เนี่ยราคาจะอยู่ที่ สี่แสน ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะไมล์ประมาณสักแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนหกนะครับ แล้วก็มีสี่ห้าเก้าอย่างคันที่ผมเพิ่งถ่ายไปตะกี้นะก็ไมล์ประมาณแสนสอง อ่ะสีน้ำตาลก็มีนะคันนี้ปีสิบเจ็ดไอ้ปีสิบสี่จุดสิบห้านะครับสามแสนกว่าบาทนะคันนี้ประมาณสามแสนเจ็ด สามแสนเจ็ด สามแสนแปดประมาณนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็มีครับคันนี้โฉมก่อน minor change เช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกับคันนี้เลย นี่ คันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ไมล์แสนหกปีสิบแปดนะครับโฉมเดียวกันกับคันตะกี้ที่ผมถ่ายเลยนะมาล็อตเดียวกันรถหน่วยงานปลดระวางรถของบริษัทเพชรยนต์ทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมกับไม้กอไม้เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้เอ่อมีช่างนะครับเขามาดูนะครับเขาบอกว่าโอ้โหของเรานี่ รถสวยจริงนะครับราคาก็ไม่ได้แพงด้วยนะครับราคากลางๆนะครับส่วนคันนี้นะครับโฉมก่อน minor change สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับเลขไมล์เนี่ยเอ้ยสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ขออภัยครับราคา ประมาณนี้แล้วก็เลขไมล์เนี่ยประมาณแสนกว่าๆนะครับโฉมก่อน minor change นี่คันนี้ก็สวยนะครับโอ้ทะเบียนจำง่ายๆครับหกพันแปดคันนี้สามเก้าเก้าผมจำได้เป็นปีสิบหกนะครับมีเซ็นเซอร์หลังให้แล้วนะครับทะเบียนจำง่ายๆแบบนี้คันนี้ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้ สี่แสนหกหมื่น นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทุ่มๆเหลือๆไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดเก้าเก้า เจ็ด ปีด้วยคันนี้นะครับหรือ สองจุดห้าเก้า สี่ ปีคันนี้เนี่ย เลขไมล์แสนสองนะครับเป็น หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับหรือพี่ๆอยากได้ตัว Altis ซี เอ็น จี นะต้องบอกเลยว่ามีเข้ามาใหม่นะครับมีเข้ามาใหม่สามคันนะครับสีบรอนซ์เงินเป็นปีสิบแปดนะครับราคาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน สามคันเนี่ยเลขไมล์แสนสามแสนแสนสามแสนห้าแล้วก็แสนหกสามคันเนี่ยต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆเพราะจัดไฟแนนซ์ได้ห้าแสนสามนะแต่เราขายเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน จัดไฟแนนซ์ได้ทุ่มๆล้นๆมีดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ปีให้นะครับขับฟรีเก้าสิบวันก็มีให้เดี๋ยวผมวิ่งตัวขึ้นให้นะตัว ซี เอ็น จี เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ซี เอ็น จี เดิมๆโรงงานนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปตบท้ายกันที่คันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปตบท้ายกันที่คันนี้ดีกว่าครับโอ้มีน้องหลงนะครับนอนอยู่นะครับเอาตอนนี้มันเพิ่งเจ็ดโมงกว่านะผมรีบมาถ่ายให้พี่ๆเลือกชมกันอ่ะมาดูคันนี้กันนะครับ นี่คันนี้ครับเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้นะครับเป็นตัว Toyota Corolla Altis ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับสีดำเพิ่งเข้ามาใหม่รถยังไม่ล้างเลยนะครับมีเซ็นเซอร์หลังให้นะครับมีเซ็นเซอร์หลังให้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเราเปิดกันปุ๊บคันนี้ นี่เวลาเปิดปุ๊บนะครับกระจกกลางเองอัตโนมัติด้วยนะครับรถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเปิดท้ายกันนะครับ นี่เปิดท้ายด้วยรีโมทนะครับรถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ล้างใครกำลังมองหารถที่ไมล์น้อยๆนะครับคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับปีสิบเจ็ดปลายปีจุดสิบแปดเลขไมล์แค่ แปดหมื่นเจ็ดพัน คันนี้เมื่อวานช่างเขามาดูแล้วเขาบอกว่าสวยมากนะแต่ราคาเขาบอกว่าสีดำมันสูงไปหน่อยเขาเอาสีบรอนซ์เงินนะครับราคาจะถูกกว่าต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นรถสีบรอนซ์เงินเงี้ยนะครับมันก็จะถูกกว่าสีดำเนี่ยประมาณ สองสามหมื่นนะครับเขาก็ช่างเมื่อวานเขามาเอาสีบรอนซ์เงินไปนะครับมาจองจองสีบรอนซ์เงินนี่ครับสภาพเพิ่งเข้านะเบาะมันก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราหนุนให้ใหม่ขัดให้ใหม่ทำสปาให้ใหม่นะครับจะเป็นเบาะแบบพร้อมส่งเมื่อตะกี้เลยนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับได้เป็น push start นะครับแล้วก็นี่ครับเลขไมล์แปดหมื่นเจ็ดพันไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงานนะครับสีดำนะพี่ๆท่านไหนกำลังมองหาอยู่นะครับคันนี้สวยๆเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆรถเพิ่งเข้า ครับไม่อยากให้พลาดกันนะ Altis สีดำนะครับ Altis สีดำเข้าใหม่ไมล์แปดหมื่นเจ็ดพันราคานะครับ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันนะสวยๆแบบนี้ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์น้อยๆนะสภาพไม่ช้ำนะด้านหน้าติดไฟสปอตไลท์มาให้แล้วด้วย พี่ท่านไหนสนใจโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ หรือ add ไลน์นะครับ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะครับยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับที่เพชรยนต์ของเรานะครับมีรถมือสองนะคัดเกรด A ครับมาให้พี่ๆเลือกชมกันนะครับเรื่อยๆอย่างแน่นอนหรืออยากได้เป็นโฉมหน้าแบรนด์แบบนี้ปี สิบสาม นะ หนึ่งจุดหก รุ่น G นะครับคันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หรือคันนี้นะครับปี สิบสาม เช่นเดียวกัน หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองสีดำนะครับแม็กเท่ๆหล่อๆแบบนี้อ่ะ ก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวผมสัญญาคลิปเนี่ยผมจะทำคลิปแบบนี้นะครับอัปเดตสต็อกนะครับทุกๆสัปดาห์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับจะมีอัปเดตสต็อกมีตัวอักษรวิ่งเลยครับว่าปี สิบเจ็ด ปี สิบแปดเนี่ยครับหรือปี สิบหกเนี่ยครับราคาเท่าไหร่บ้างเริ่มต้นเท่าไหร่บ้างเลขไมล์เท่าไหร่บ้างนะครับพี่ๆจะได้ดูคลิปเดียวนะครับรู้เลยอ๋อตอนนี้เพชรยนต์มีสต็อกอะไรบ้างจะได้มาเลือกซื้อเลือกชมกันถูกใจถูกใจเอ่อสเปคประมาณไหน add ไลน์เข้ามา ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง หรือ add ไลน์หรือโทรก็ได้ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะครับผมยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวผมส่งรถให้เลือกนะครับทางไลน์นะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับการอัปเดตสต็อกรถแบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ